ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมาที่ตลาดกรมชลนะครับผม คนก็ยังเยอะนะครับเดี๋ยวจะลงไปข้างล่างนะครับจอดสองฝั่งเลยนะครับตอนนี้ ใช้ตาหาเงินกันครับ ครับมีรถตู้วิ่งนะครับผมเดอะมอลล์งามวงวานปากเกร็ดนะครับผมนี่ออกไปแล้วนะครับ นี่ครับผม จอดเต็มเลยครับเดี๋ยวจะลงไปเลยนะครับ ปล่อยภาพยาวๆไปนะครับแต่ทางลง ครับ
ครับมีมีอะไรจะรายงานติดต่อตลอดครับผม
ของมือสองนะครับ กลุ่มกลุ่มใหญ่ครับ พระเขี่ยกอ
เรียกได้ตลอดจะจะเอา
ของเก่าครับผม ของเก่านะครับ ของมือสอง รูปเก่าๆนะครับ เยอะแล้วครับวันนี้ อย่างเยอะ เยอะเลยนะครับผมวันนี้เลือกกันตามสบาย
เก้าพี่
พวกแหวนเครื่องเงินต่างๆครับ
โซดาไฟแห้งดีสุด หลัง
เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ครับผมวันนี้ผมได้นี่ครับผมปก มะขามครับหลวงพ่อดำวัดตุยงนะครับ กับขุนแผนหลวงพ่อทองสุขวัดหนองค้อนะครับผมคู่นี้ได้มาห้าร้อยนะครับ <laughs> ขุนแผนอย่างเดียวก็เกือบพันแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับผม ขอบคุณนะครับผมที่รับชม